สวัสดีครับ ผมชานนท์นะครับ จะมาบอกวิธีการขายสินค้านะครับ โดยใช้ Facebook ผ่านทางระบบ Marketplace หรือว่าตลาดนัดออนไลน์นะครับ วิธีการนะครับเราก็เข้าไปที่ Facebook ของตัวเองใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์คำว่ากดคำว่าสร้างนะครับ สร้าง แล้วเข้าไปที่การประกาศสินค้าใน Marketplace นะครับ ขายสินค้าในชุมชน นะครับพอเข้าไปเราก็จะเห็นสินค้ามากมายอยู่ตามฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ วิธีการก็คือเราเข้าไปกดคำว่าขายสินค้านะครับ แล้วกดตรงนี้ประกาศขายสินค้า อยากจะขายอะไรก็ลงขายได้เลย วันนี้ผมขายไปหลายอย่างแล้ว ผมอยากจะลองตัว ตัวไหนดีเนาะ น่าจะเป็น เอส อาร์ สี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ราคาไม่บอก สมมุติผมจะเอาตัวอื่นดีกว่านะครับ Tracer พิมพ์คำว่า Yamaha เผื่อลูกค้า search คำว่า Yamaha นะครับ แล้วก็ Tracer เก้าร้อย จี ที นะครับ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ พื้นที่ผมบอกว่าสัตหีบ เลือกหมวดหมู่เป็นยานพาหนะ โอเค แล้วก็เรา ประกาศอธิบายสินค้าของของเรานะครับ ผมก็มีของผมอยู่แล้ว ผมก็จะเอาตัว Tracer เก้าร้อย จี ที ใส่รายละเอียด เต็มรูปแบบนะครับ มาใส่ในตรงนี้ Copy แล้วก็ Paste ลงมาเลยนะครับ เราจะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่อันนี้ผมพิมพ์โปรโมชั่น ลิงก์ไลน์เบอร์โทรไว้ บวกรูปภาพนะครับ ผมก็มีอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ผมโปรโมทตัวนี้นะครับ ผมก็มีรูปอื่นๆที่อยู่ใน ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปหามาดู Tracer เก้าร้อย จี ที นะครับ เช่นแบบนี้ หรือจะเป็นรูปรถที่เราถ่ายเตรียมไว้แล้วนะครับ แบบนี้ พออัปโหลดเสร็จนะครับ มันจะอัปโหลดได้ประมาณ สิบ ภาพ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูว่ามันลงที่ Marketplace แล้วอยากให้ลงกลุ่มไหนไหม ผมอยากลงกลุ่มนี้ด้วย เพราะว่ามันมือหนึ่งด้วยนะครับ ก็ลงได้เลยกดเผยแพร่ เพียงเท่านี้นะครับ สินค้าก็จะไปอยู่ในหน้า Marketplace เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ผมลงทุกรุ่นเลยนะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ X-Max ศูนย์เจ็ด ลงหมดเลยนะครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาแล้วนะครับ เห็นหน้านี้ สวัสดีครับ ขายเท่าไหร่ครับ มาเห็นไหมครับ คุณประนอม หรือตัวนี้ ถาม X-Max นะครับ ผมก็บอกสอบถามได้เลยครับ เพราะอยากรู้ว่าสวัสดีครับ สนใจสินค้าชิ้นนี้ อย่างนี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็น channel ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ย ขายสินค้าได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ X-Max เราขึ้นระดับต้นเลย ยอดนิยม แล้วก็อื่นๆนะครับ ผมเห็น Honda หกห้าศูนย์ ของทาง Big Wing ครับ ผู้ขายสินค้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นี่น่าจะเป็นน้องลงไว้นะครับอ่าคุณพีทลงไว้ แล้วก็หลายท่านลงเนี่ยลงตลอดนะครับ อย่างน้อยมันก็เพิ่ม channel หวังว่าทุกท่านจะลองขายดูนะครับรถเล็กรถใหญ่ขายได้หมด ลองถ่ายรูปในร้านของท่านเองนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ